แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี Cabin หรือว่าตัวติดตู้แอร์นะครับ มีรถเข้ามาสองคัน รถปีใหม่ๆ สภาพเดิมสวยกริบ ตู้แอร์เย็นๆ เหมาะสำหรับเตรียมรถก่อนลงนาหน้าร้อนนี้นะครับ ได้ราคาถูกๆด้วยนะครับ ตอนนี้จัดไปเลยนะครับ ดาวเริ่มต้นไม่ถึงแสนนะครับ มีสองคัน มีจำกัดนะครับ นานๆมาทีสำหรับตู้แอร์ อ่า ค่างวดก็ไม่หนักนะครับ งวดย่อย สองพัน สองพัน รอบปีก็แสนกว่าบาทนะครับ ชอบคันไหนติดต่อเซลล์ภูผาอีกรอบหนึ่ง มีจำกัดสองคันเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบตัวธรรมดาก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ตัวธรรมดาจะมีเยอะเลยนะครับผม ราคาก็จะถูกฟรีดาวก็มีนะครับ ร้านอยู่ที่คูโบต้าบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี เส้นผ่านไปคำชะโนด รถสวย รถสภาพนางฟ้า ดาวได้ผ่อนได้ สดก็ดีนะครับ สนใจโทรหาเซลล์ภูผา ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่ ดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุง ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเซลล์ภูผา สวัสดีครับ